ข้อแปดบอกว่า ทรงกระบอกรูปหนึ่งและกรวยกลมรูปหนึ่งมีปริมาตรและรัศมีของฐานเท่ากันฮะเดี๋ยวนะ กรวยทรงกระบอกมีปริมาตรและรัศมีเท่ากันกรวยสูงเท่านี้ทรงกระบอกสูงเท่าไหร่อ่ะเดาซิว่าทรงกระบอกต้องสูงมากกว่าหรือน้อยกว่ากรวย ดูชอยก็ได้ <laughs> น้อยกว่านะ <laughs> โอเคโอเคต้องสูงน้อยกว่ากรวยอ่ะคิด สามนาที ไม่ต้องจับเวลาอ่ะคิดเลยมาไม่ยากหรอกข้อนี้วาดรูปวาดรูปวาดรูปเสร็จปุ๊บรู้เลยมา ทรงกระบอกรูปหนึ่งและกรวยมีปริมาตรและรัศมีของฐานเท่ากัน รัศมีของฐานเท่ากันก็คือเป็นฐานเดียวกันอ่ะ อันนึงจะเป็นทรงกระบอกสภาพนี้ ต้องเตี้ย ต้องเตี้ย ส่วนอันนึงจะเป็นกรวย ต้องสูง ถูกไหม นะฮะ ได้แล้วตอบข้อ สี่อ่ะคิดยังไงอ่ะบอกมาเดี๋ยวครูเขียนแล้วกัน อ่าล่ะอืม H dash อย่างนี้ถูกป่ะ พาย r กำลังสองมันเท่ากันก็ตัดทิ้งเลยถูกป่ะทั้งก้อนนี้ ถูกไหมแล้วเรารู้ว่า h ของ กรวยมันคือยี่สิบเอ็ด มันก็คือหนึ่งส่วนสามคูณ h dash เนี่ยยี่สิบเอ็ดดังนั้นเราก็เลยได้ h ก็คือเจ็ดถูกป่ะจบคิดอย่างนี้เก่งมากนะพอวาดรูปปุ๊บก็ออกเลยง่ายๆนะครับ